สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะมื้อนี้เพชร พารวยก็มาอยู่บ้านแม่น้ำนีเนาะค่ะมาตามเลขความฝันเนาะค่ะ
สิปรับสีบ่นี่คือดำ
ตามเลขความฝันแม่น้ำนีเด้อค่ะงวดที่แล้วก็
เดี๋ยวปรับหน่อยเพิ่น
โอเค
ผิดเนาะค่ะงวดที่แล้วผิดงวดนี้เรามาตามความฝันเนาะค่ะแต่ว่าเลขลาวเพิ่นเข้าตลอดเด้อค่ะ
มันใจ
เพิ่นว่าเพิ่นฝันดีเห็นโต
ก็ต้องไปลีลาเอาเลย
เลขแดงจึ้งครึ่งหลังเต่านะคะมา ตามความฝันเนาะค่ะมาฟังจากปากแม่น้ำนีเด้อค่ะว่าเพิ่น ฝันแบบใดเนาะค่ะได้ตัวเลขตัวใดเนาะค่ะคนละไลค์คนละแชร์เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันเด้อค่ะ ไปตามกันเลยค่ะ
ได้ทานค่ะ
วันนี้เรามาตามความฝันกันนะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
กับแม่น้ำนีเนาะ
ค่ะ
อยากให้แม่น้ำนีเล่าความฝันให้ฟังนะครับว่า ฝันแบบใดแล้วก็ ถือเลขเล่ามาหลายจักงวด
เลขลาวเพิ่นให้มาติดต่อกันเลยแหละ
ให้มาติดต่อกัน
หลาย ให้มาแล้ว3งวดติดต่อกันที่ติดกันต่อกันที่แม่นยำที่สุดน่ะ
โอ
ให้ 67ก็ออก67แล้วก็ให้82
้
83ก็ออก82
อืม
ให้มา3งวดแล้ว
ตั้งแต่ อาจารย์โชคมาเปิดให้บ่
อ๋ออันนี้เฮาก็เฮ็ดเลี้ยงปู่เลี้ยงหยังล่ะเฮาก็ถูกเลขมาตลอดเลยบัด
คือจั่งใด โอ้ครับ เดี๋ยวเอาสั้นๆเลยจั่งใดเราก็มาตามความฝันต่อความฝันงวดนี้แม่น้ำนีฝันว่าจั่งใดแหน่น้อ
แม่นวันนี้รอว่าวันโกนปู่สิมาเข้าฝันก็มาเข้าฝันอีหลีมาเข้าฝันเมื่อคืนนี้พอดีเลย
ครับ เข้าเมื่อคืนนี่โอ้ถือว่าหมู่เราดวงดีตั่วนี้
ใช่ ถือว่าดวงดีอยู่
ดวงดีแรงเนาะ
ปกติถ้าความฝันของแม่น้ำนี้สิฝันทุกวันโกนแต่วันธรรมดาบ่ฝันสิฝันวันโกน
ครับ อืม
ฝันว่าเมื่อคืนนี้ฝันเห็นเต่าใหญ่
โอ้
ได้เต่าใหญ่ไปปล่อยตัวบักอย่างใหญ่ปานนี้ล่ะ
เต่าใหญ่
ก็เลยอุ้มขึ้นมาเต่าใหญ่
ครับ
เต่าก็เป็นเก้าอยู่แล้ว
ค่ะ
ครับ
บัดนี้เขาอุ้มขึ้นมาแล้วเราก็เห็นเลขอยู่เทิงหลังเต่าเลยแดงจึ่งครึ่งอยู่
โอ้เห็นเลขแดงจึ่งๆเลย
90 ใช่903
903
เลข
903
903ทั้งหลังเต่าบ่แม่น้ำนี
ใช่ เทิงหลังเต่า903เราสิเอาเป็น 603ก็ได้เพราะว่า9กับ6มันตัวเดียวกัน
อืม
ค่ะ
ก็เลยแปลงเฮ็ดไว้ให้แล้ว
อืม ครับ
903 603คิดว่าเป็นบน
อืม คิดว่าเป็นบน
ใช่ เพราะว่าอยู่เทิงหลังเต่าเลย
903 603เป็น
ค่ะ
เราก็อุ้มออกมาแล้วเราก็เอาเต่าตัวนั้นไปปล่อย
บน
ค่ะ
พอเห็นเลขจากนั้นแล้วเราก็ไปเห็นเพิ่นเนาะตัวบักใหญ่เลยอุ้มขึ้นมาอุ้มมาแล้วก็เห็นเลข
โอ้ ครับ
เห็นเลขเทิงหลังเต่าแล้วก็เลยได้เลขแล้วก็เลยเอาเต่าไปปล่อยก็เลยบอกเพิ่นเอาไปปล่อยน้ำลงไปนำน้ำแหม
ครับ
ค่ะ
ก็คิดว่าเลข903นี่ต้องเป็นบน
ต้องเป็นบน
มั่นใจนำ
903 อยู่ข้างหลังเตาเนาะข้างบน
หลังเต่าเพราะว่ามันอยู่บนอยู่แล้ว
ใช่อยู่เทิงหลังเต่า อยู่เทิงบนเต่า
ค่ะ
บนหลังเต่า
บนหลังเต่า
ครับ
แสดงว่าเป็นความฝันมาจากปู่ละถ้าฝันแบบนี้
ค่ะ
เพราะว่าปู่สิให้เราละมาแบบนี้
อืม ครับ
คือวันโกน
วันโกนฝันจะฝันส่วนหลายจะฝันทุกวันโกน
ทุกวันโกน
สิแม่นเนาะ
ทุกวันโกนบ่แม่นโกนวัน8ค่ำเดะโกนของ15ค่ำ
อืม อื
จะเป็นฝันที่ฝันแม่นยำ
ม
ถ้าฝันในเลขก็คือฝันมื้อวันโกนรอ15ค่ำแม่นที่สุด
ค่ะ
ครับ
นั่นล่ะตามที่เคยฝันมาเป๊ะๆเลย
ได้บนแล้วก็ล่างเด้แม่น้ำนี
ล่างน่ะล่างมัก79 79
79
79
กับ76
79 76เป็นเลขความฝันคือกันบ่คือจั่งใด
เป็นเลขความฝัน
ฝันจั่งใดเลข79 76
ฝันเห็นงู งูตัวที่เคยมา ถ้างูตัวนี้มายามใดน่ะ79มาตลอด
อืม
อืม
มาอยู่ตรงนี้เลยงูตัวใหญ่เลย
โอ้
ตัวบักใหญ่เลยเราก็
ค่ะ
อืม
เลยมั่นใจว่างูตัวนี้มาหาเรายามใดงวดที่ออก79ก็งูตัวนี้มา
ครับ
แต่ 79งวดนี้สิเป็นล่าง
อืม ค่ะ
อืม
เพราะว่าเพิ่นบ่ได้อยู่บนหัวเพิ่น
บ่
เออ
อืม
เพิ่นอยู่จั่งใด
เพิ่นมาเฟียอยู่นำหมู่นี้ล่ะนี่ข้างตัวนี้ตัวบักใหญ่เลยงูใหญ่เลย
อ๋อ
งูใหญ่
มาเฟียอยู่รอบๆ
บัดนี้เราก็แนมเห็นงูเพิ่นอยู่หลังงูแหมแมบๆเลขแหม
ครับ
เลข76กับ79แหมแมบๆทางหลังงูล่ะ
ค่ะ
อืม
อยู่ข้างล่างแหมแล้วเราหางเพิ่นพู้นแหม
อืม
อืม
ปกติถ้าอยู่บนหัวนี่คือออกบน
ค่ะ
ครับ
อันนี้อยู่ทางหางคือออกล่าง
ค่ะ
เราสิตีแบบนั้น
อืม อืม
เราสิตี79กับ76สิเป็นล่าง
ค่ะ
ถ้าสิมา79กับ76ล่าง
อืม
79 76ล่าง
ใช่
03 0903
ใช่
603
603
บน
ใช่บน
โอ
วันนี้ก็เลย้ตัดให้ FC มานำเป็น63กับ83 38
อืม
เป็นเลขที่ชอบในใจชอบ
ครับ
ชอบหยังว่าติ
ครับ
ชอบรถเจ้าของรถเจ้าของไหม มีความผูกพันทางฝันได้ขับขี่จั่งซี้
อืม
ก็เลยให้แนวทางไปไว้พร้อม36กับ38เป็นทะเบียนรถ
อืม ค่ะ
โอ้
ทะเบียนเรา6338ทะเบียนรถ
ครับ
อืม
นั่นล่ะก็เคยให้ไว้ถ้ารถคันแดงฝันเห็นยามใดมันก็ออกตลอด ความผูกพันรถเราจะเอาเลขแต่นำความฝันเจ้าของล้วนๆเดะนั่น
ค่ะ
อืม
ฝันอันใดก็ให้อันนั้นให้ FC ทุกตัว
อืม
ถ้าฝันแบบใดก็คือแปลงออกเป็นเลขให้
ครับ
FC เบิด
ครับนี่ความฝันเด้
ตัวใดที่มักแรงก็คือเน้นวงกลมให้แดงๆนั่นล่ะเอาตามนั้นล่ะ
ตัวใดมักแรงก็สิวงกลมให้สีแดงเลย
ใช่วงกลมสีแดงให้คือตัวที่ชอบ
อ๋ออะเดี๋ยวให้แม่น้ำนีเบิ่งถูกบ่ตัวนี้
79 แม่น้ำนี้ก็แปลง76ให้เพราะว่ามันตัวเดียวกันญาติ FC เพิ่นซื้อบ่เป็น
ครับ อืม
บ่เข้าใจในการซื้อก็บ่ถูกเดะเลขอะ
ครับ
เฮ็ดบ่เป็นน่ะก็เลยเฮ็ดให้ไว้พร้อม
อืมเลยเขียนไว้ให้จั่งซี้เลย
เขียนไว้ให้อย่างดี
อะ เดี๋ยวให้แม่น้ำนีถือเบิ่งเนาะนี่เนาะ
ชอบกะจัดนะคะชอบกะจัดเป็นเลขของแม่น้ำ
นี่ค่ะ แม่
นี่
นี
น้ำนี้เฮ็ดไว้ให้แล้วเด้อค่ะเด้อ
คือ 903
903กับ603เป็นตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกันคือเลขฝันเห็นอยู่หลังเต่า
เลขฝันอยู่หลังเต่า
ครับ
903แม่นไม่ได้แปลง603ให้มันเป็นตัวเดียวกัน
อ๋อ903 603ตัวเดียวกัน
ส่วนเลข 76กับ79นี่อยู่บนหลังงู อยู่บนหางงู
อยู่เห็นอยู่ในหางงู
ใช่ งูก็เกต
ครับ
แล้วก็เลขถ้างูตัวนี้มาได้ก็79 97ตลอด
อืม
ส่วนเลข38กับ63คือเป็นเลขรถแดงของแม่น้ำนี้ ความผูกพัน
โอ้เลขทะเบียนรถ
ใช่เลขทะเบียนรถ
ครับ
แม่น้ำนี้เคยคิดเห็นรถคันนี้ยามใดฝันเห็นยามใดก็คือมาตลอดแม่น้ำนี้ก็เลยย้าน FC บ่ได้ก็เลยลงไว้ให้36 38 63 38รถของแม่น้ำนี้ นี่แหละ
ครับนี่อะ
มีแค่นี้ล่ะค่ะ
มีแค่นี้เลขความฝันแม่น้ำนีนะครับ
ค่ะ
ฝันให้ หลังวันเขาเอิ้นว่าวั
วันโกน
วันโกรน
นโกน
ก่อน 15ค่ำฝันเมื่อคืนนี่พอดีเลย
นะครับ ก่อน
มื้อนี้ก็เป็นวันพระใหญ่
ครับ
ได้มาเลี้ยงเพิ่น
อ่ะคือว่าแม่น้ำนีปล่อยเลขวันพระใหญ่เนาะ
ใช่วันพระใหญ่
ปล่อยวันพระใหญ่เท่าใดสิแม่นเท่านั้น
แม่นค่ะแม่นแม่นแม่น
แม่นอ่ะเดี๋ยวให้
03นั่นเอาเลยเป็นเลขบน
จัดเลยบ่03
ใช่0330บน
อืม
79 97กับ76นั่นเป็นล่าง
เป็นล่าง อ่ะ
แต่เราก็ซื้อกันไว้ก็ดีเดะบนล่างเราก็เพราะว่าเราก็บ่รู้ว่ามันจะออกตัวใดเดะแม่นบ่บนล่างเราบ่แม่นคนหมุนเองเนาะ
บนล่างก็ได้เนาะแม่น้ำนีเนาะ ครับ ครับ
เป็นแค่แนวทาง
ครับ
เป็นแนวทางกับดวงนำเดะคนใดมีดวงก็ถูกเดะ
ครับ
ถ้าบ่มีดวงก็บ่ถูกเดะเงินเทวดา
อืม
ก็ขอให้ FC ทุกคนถูกนำแม่น้ำนี้นั่นล่ะ
ครับ
ให้ถูกตัวนี้ล่ะให้มันออกตัวนี้ล่ะ
อ่ะสุดท้ายนี่ก็อวยพรให้ FC เฮาแหน่
อวยพรให้ FC ทุกคนถูกเลขงวดนี้นำแม่น้ำนี้เด้อค่ะเด้อให้บนออก903เลขล่างออก79เด้อค่ะเด้อตามนี้เด้อค่ะเด้อ
ครับ
ซื้อให้ครบซุโตเด้อเดี๋ยวสิเสียใจ ตัวที่ส่วนวงกลมแดงไว้นั่นคือตัวที่มั่นใจที่สุดตัวที่ฟาดหนักกว่าหมู่ ฟาดไปนกหนักๆอันตัวที่แดงวงไว้นั่น
ครับ
อันตัวที่ท่านก็เอากันไว้พวกที่บ่ได้วงนั่น
ครับ
ก็ตามนี้ล่ะค่ะ
ครับ
จ้ะ
อ่ะขอบคุณแม่น้ำนี่หลายครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับแม่น้ำนี
ไหนหวยลั่น
เออเออ
เนี่ย
อ่ะนี่เนาะค่ะเมื่อกี้ก็เป็นเลขความฝันของแม่น้ำนีเด้อค่ะฝันว่า
เออ คนชีวิตธรรมดาเลยเขา
เห็นเลขตัวแดงๆอยู่หลังเต่าเนาะค่ะเนาะเป็นแนวทางเด้อค่ะเป็นแนวทางชอบกะจัดเนาะค่ะชอบกะจัดขัดกะผ่านเนาะค่ะเนาะเป็นแค่แนวทางเนาะค่ะแม่น้ำนีถูกทุกงวดเด้อค่ะถูกทุกงวดงวดนี้ได้มาตามความฝันแล้วเด้อค่ะ
สิไปเล่าตัวนี้ก็ได้เด้อค่ะแม่นบ่
คนละไลก์คนละแชร์เนาะค่ะเนาะ
เออลืมทายสิไปเล่าพ่อ
คนละไลก์คนละแชร์
เออเออบ่เอาลาวตัวนี้แหละแม่นบ่
อ่ะถูกใจกะจัดเนาะค่ะถูกใจกะจัดอ่ะคลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ
เออ เออต้องแบบ
ไปเล่าก็ได้เด้อ
สวัสดีค่ะ
เออเออเออเอาไปเอาไป